First, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be.
เยอะสุดยอดเลยพวกเรา
I'm the one.
บรรยากาศดีมากเลยครับ เราเจอคอกกันนะครับ ผมเนี่ยจิบตีเลยแม่เลยขึ้นเนี่ย ตีเลยไปสักสองเมตร แล้วก็กอมันถึงคอกแล้วจะช้าๆเลยนะ แล้วก็กอช้าๆงั้นตีตามเม็ดเลยครับ เห็นเม็ดขึ้นเนาะ ออกซ้ายมาสองเมตรแล้วตีไปเลยครับอันนี้เนี่ยเห็นเม็ดขึ้นไหมซ้ายมานี้ซ้ายมาสองเมตรแล้วตีเลยแม่ขึ้นแล้ว เออนั่นแหละ
นี่
โอ้ยกัดซ้ำเลยครับรีบๆขึ้นมาแล้วซ้ำอีกที
กัดที่
ซ้ำอีกทีซ้ำอีกทีเลย ที่เดิม
จะ
อย่า
กัดยืนเฉยๆมันก็กัดนี่กลางควงเลย
กัดฉลาดมากเลยฮะ อืม อืม โดนนี่ครับ เออ เออ อะไรอ่ะ จะตีข้อก็โดนกระสูบ พี่เพิ่มมีไหม
เข้าเบ้าเลย
หนักเลยพี่
นะ
ยังไง
ที่ห้าเลย
ใช้ใช้เถอะ ใช้เถอะ
กำแน่น
กำแน่นๆ ตัวใหญ่นะครับ น้องอุ้มงัดนะครับ ชายจะตัก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่ายกนะอย่ายกสูงยกยกหัวลอยไว้ยกหัวลอยไว้อย่าปล่อยหัวอย่าปล่อย เออ
ปล่อยเบ็ดมาเออเออนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากไม่อ่ะใจเย็น ไม่หลุดไม่หลุดเข้าตาอยู่ ค่อยๆยก เออ นั่นแหละ ไหนน้องอุ้มโชว์หน่อยครับ เอาเอาคันเสียบ ปล่อยสายปล่อยสายในลอกก่อนปล่อยสายในลอกก่อน ใช้กดปล่อยสายในน้อง
คืนอ่ะกด
เออปล่อยเยอะๆปล่อยเยอะๆปล่อยอีก โอเคดูโชว์โชว์
ได้แล้วค่ะ
โชว์หน่อย
โอ้โห
อือหือดำคลึมมึม
กำแน่นๆ
ปลาถ่าน
มันจะตกไหมไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตกไม่ตกกำแน่นๆ
ไม่หลุดไม่หลุด
มันสะบัดแรง อ่ะโชว์หน่อย ไอ้ยะ
นี่ได้แล้วนะคะเย้น้องอุ้มแจกแล้วค่ะ
ปล่อยไปแล้วครับ
Catch and Release ปล่อยไปแล้วครับ